ด่วนล่าสุด รับสูงสุดคนละ 10,000 บาท ได้ทุกคนหรือไม่ หรือได้แค่บางกลุ่ม บัตรคนจนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ มีสิทธิ์ไหม ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 7 เมษายน 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการช่วยเหลือจากทางรัฐอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะรายละไม่เกิน 10,000 บาท ธกส.ร่วมใจสู้ภัยโควิดเคียงข้างชาวไทยได้มีการให้สินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะในการดำเนินชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยมาตรการนี้นะคะมีการให้วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือนปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกไม่ต้องใช้หลักประกันซึ่งสามารถแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ด้วยคุณสมบัติของผู้กู้นะคะต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคการเกษตรมีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีและมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินฉุกเฉินเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยทางธกส.นะคะจะให้วงเงินสินเชื่อเป็นการช่วยเหลือรายละไม่เกิน 10,000 บาทหากชำระรายเดือนพ่อแม่พี่น้องที่สนใจแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ได้ที่ธนาคารธกส.ใกล้บ้านท่านหรือโทรสอบถามได้ที่ 02 555 5555 เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาตรการนี้ก็จะช่วยให้ประชาชนมีสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและป้องกันการเกิดหนี้นอกระบบซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยไม่เป็นธรรมอย่าลืมนะคะแจ้งความประสงค์ของท่านได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 นี้ค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ
ค่ะ
หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ